ดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ นะครับเกมนี้ให้ชื่อตอนว่า โยนอย่างเดียวโหดเกินนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านเซียน หงอคงนะครับ เป็นเซียนหมากเหนือขุนเขานะครับ เป็นหมากสีขาวครับเปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ มาเทียมเม็ดซ้ายนะครับมาเทียมเม็ดซ้ายเหมือนเดิมเปิดเบี้ยขึ้นไปครับเบี้ยดีที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่นะครับคู่ต่อสู้นำเรือมาโจมตีตรงกลางครับหน้าขุนของเราเลยนะครับในตำแหน่งนี้ก็ เอาอย่างไงกินตัดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ หุบเรือครับหุบเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ระเบิด3เบี้ยขึ้นมาก็กินตัดเข้าไปครับนะครับปีกอินทรีมากินตัดไปก่อนนะครับ จังหวะนี้นะครับ ทุกทีไก่เก้าฟ้าจะใช้เบี้ยแทงนะครับแต่วันนี้นะครับเปลี่ยนสูตรใหม่ครับยกม้าขึ้นไปจับ เม็ดนะครับเม็ดผูกด้วยโคนแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้โยนเม็ดขึ้นไปอีกครับ นะครับโยนเม็ดขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อครับเรือก็ยังกดอยู่นะครับโอ้โหขุน ล่อเป้าดีเหลือเกินนะครับสีแดงนะครับ สีขาวตัดสินใจนะครับถอยเม็ดกลับขึ้นไป เราก็ ดันคนเสริมขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ท่านหงอคงนะครับจะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้ก็ว่าเอาเสริมคนขึ้นมาแล้วนะครับ เสริมคนขึ้นมา เราก็ เบี้ยสกัดทางด้านปีกขวานะครับคู่ต่อสู้อาจจะแทงริมนะครับ เรือด้านหลังของสีขาวขาดแต่คู่ต่อสู้ไม่แทงนะครับ เปิดเบี้ยทางด้านปีกซ้ายปีกขวาของสีขาวขึ้นมานะครับ เราก็ถอยมาครับนะครับ เก็บขุนเข้าป้อมเรียบร้อยนะครับของหมากสีขาวนะครับ ตำแหน่งนี้เราเอายังไงต่อ เรายังไม่ขึ้นขุนครับล่อเป้าตรงนี้ไปก่อนนะครับให้เรือของสีขาวกดไป อยากกดกดไปเลยครับไม่เคยง้องอนครับเปิดเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไป ครับคู่ต่อสู้แทงสวนครับเบี้ยริมมาแล้วก็แทงสวนขึ้นไปครับ สวนมาสวนกลับไม่โกง คู่ต่อสู้เดินเบี้ยในตำแหน่งนี้ ไหลโคนขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้โยนเม็ดขึ้นมาเลยนะครับโอ้ โยนเม็ดขึ้นมาแบบนี้ก็กินครับ นะครับ ใช้ม้ากินจับกินเบี้ยเรา ทีแรกว่าจะไม่ค้ำเบี้ยนะครับ แต่อดรนทนไม่ไหวจริงๆนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ คู่ต่อสู้ก็ยังกดเหมือนเดิมครับ ถอยมาอ้าวไม่ถอยครับคู่ต่อสู้โยนม้าขึ้นมาครับ โอ้โหเจอสายโยนเข้าแล้วไงนะครับ กิน เบี้ยตัวนี้กินเปิดหน้าขุนเรานะครับ แบบนี้ก็เอาม้ากินขึ้นไปเลยครับนะครับ ไม่ให้เบี้ยคู่ตรงนี้มีประสิทธิภาพนะครับคู่ต่อสู้กินมาโคนจะขาดคู่ต่อสู้โยนโคนขึ้นมาอีกโอ้โหแม่เจ้านะครับ เอาไงต่อทีนี้ไปครับกินเบี้ยริมครับ คู่ต่อสู้ใช้โคนกินเราก็ใช้เบี้ยกินครับใช้เบี้ยกินขึ้นไป นะครับ โอ้โหโยนโคนขึ้นมาอีกครับโอ้โหเจอสายโยนเข้าแล้วนะครับ โหดจริงๆครับตำแหน่งนี้เราเอามากลับมาผูกได้นะครับหรือว่าจะเอาเรือกินเลย เรือกินเลยกินกินกินลุกถอย ขยับขุนหลบก่อนก็ดีนะครับ โคนกินมาเราก็ม้ากินครับนะครับเพราะว่า เราเป็นต่อโคนหนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้กินเข้าไปครับ นะครับ ตัดตัวเก่งครับเดินทางมาไกลนะครับเรือมาแบบนี้ กินเบี้ยขึ้นไปครับ <coughs> เอาเรือมากดโอ้โหอยู่ไม่ได้นะครับเมืองบางกอกที่แรกว่าจะเดินม้าครับ ม้าเราก็ไปอยู่ชายแดนซะด้วยนะครับ กองทัพม้าของสีแดงนะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากครับเอาเรือมากัน เขาเปิดรุกเอาเรือไปกดก่อนครับ นะครับ คู่ต่อสู้เปิดขุนหนีครับนะครับ หลบขุนไปแล้วนะครับม้าพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับของสีขาวครับเรืออีก2ลำครับ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆครับขยับขุนหลบไปครับ ถ้าเอาเรือรุก ไม่รุกครับ แบบนี้เอาเรือออกมาต่อ แทงโคน โคนของสีแดงเนี่ย นะครับต้องยอมพลีชีพแล้วนะครับในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ถ้าทางน่าจะรักษาไม่ได้ครับคู่ต่อสู้ก็พร้อมที่จะนะครับ พร้อมที่จะ ส่งเบี้ยมาไล่โคนครับแทงเบี้ยขึ้นไปก็ไม่ดีนะครับ เอาเรือกลับมา เราก็เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ อยากจะบุกครับขยับขุนมาครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่ริมกระดานทางด้านปีกขวานะครับ ถ้าคู่ต่อสู้แทงขึ้นมาเราจะไม่กินนะครับเราจะ หลบขุนเฉยๆนะครับ ให้คู่ต่อสู้กินเข้ามาครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจเอาเรือรุกครับ รุกตำแหน่งนี้ก็ ขึ้นดีกว่าครับนะครับ อยู่แถว8ไม่ค่อยดีครับนะครับ ขอขึ้นไปอยู่แถว3ดีกว่านะครับแถว6ดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อครับนะครับ กองกำลังของสีแดงนะครับก็อยู่ กระจัดกระจายนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจแทงเบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ แทงเบี้ยขึ้นมาแล้วก็ ไม่สนครับไม่หือไม่อือถอยม้ากลับมาไล่เรือ ถอยมากลับมาไล่เรือครับนะครับ <coughs> ถอยก็ไม่ดีครับถอยก็โดนเรือมาโจมตีนะครับกดกินเบี้ยแดงนะครับ ถึงกับจนเลยนะครับ ถอยม้ากลับมาก็ป้องกันเรือนะครับป้องกันเรืออีกหนึ่งลำนะของคู่ต่อสู้ เอาเรือมากดนะครับ น่าจะดีที่สุดนะครับตำแหน่งนี้ถอยม้าดีกว่านะครับ ผูกเบี้ยไว้ในตัวครับป้องกันเรือสองลำมากดนะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้ท่านนี้สายโยนจริงครับก็ ถือว่าฝีมือใช้ได้เลยนะครับ ไก่ก้าวฟ้าจะรอดหรือเปล่านะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับเอาเรือมาจับกินม้าตกใจเกือบจะเดินม้าหนีนะครับ ถ้าเรา สวนล่ะ คู่ต่อสู้พยายามกดดันนะครับกดดันเพื่อจะนำเรืออีกหนึ่งลำนะครับมากดกินเบี้ยนะครับ กดกินเบี้ยแล้วก็กินแล้วก็กินอีกทีหนึ่งลุกจนไปเลยนะครับตำแหน่งนี้ก็สวนกันไปครับ เอาเรือจับกินม้าเราก็พร้อมครับถ้าคู่ต่อสู้นำเรือ ขึ้นมานะครับ ทันดินแดง ยังดินแดนของ สีแดงนะครับ สีแดงก็จะนำเรือนะครับไปรุกจนในดินแดน ของสีขาวเหมือนกันครับวันนี้พูดติดอ่างนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยณที่นี้นะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับรายการของไก่เก้าฟ้าก็เป็น รายการเล่นไปบ่นไปนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ท่านใดต้องการสนับสนุนนะครับก็สามารถ นะครับกด Super Thanks นะครับ และเลือกจำนวนเงินที่ต้องการได้เลยหรือไม่ก็ ดูโฆษณานะครับดูโฆษณานะครับปล่อยให้โฆษณาไหลไปนะครับ ก็เป็นการตอบแทนนะครับ จะมีรายได้จากการดูโฆษณานะครับ เท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับไว้ล่วงหน้าวันที่นี้ครับจังหวะนี้ใช้เรือครับใช้เรือไปจับกินเบี้ยจังหวะนี้เอาเรือกินลูกก่อนครับ ลูกปักไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ แน่เราได้นะครับ ไปโจมตีบ้างนะครับ ตำแหน่งนี้ก็รุกอีกหนึ่งดอกครับ ปักไปอีกหนึ่งดอกครับ คู่ต่อสู้ต้องถอยไปกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วตั้งจังหวะนี้เราก็นำขุนกินเบี้ยหงายครับเท่ากับโคนแลกกันไปนะครับ สีแดงยังมีเบี้ยถึง3ใบนะครับ มีเบี้ย3ใบ3ตัวก็ยัง อยู่ไกลนะครับ ตำแหน่งนี้สีขาวถอยม้ากลับไปเพื่อจะกินม้าแดงนะครับ แล้วก็ไล่เรือด้วยนะครับโอ้โหมีจังหวะที่เป็นที่ตายนะครับ จังหวะนี้ก็จำเป็นนะครับ เอาม้าไปมันใช้ไม่ได้ครับเรือขาดนี่จบเลยนะครับ ไปครับปักกระบิงหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้สีขาวติดแต้มจนนะครับตำแหน่งนี้นะครับยกม้าขึ้นไปจับกินเรือนะครับ ถ้าเรือฉีกออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ เราก็จะ นำเรือรุกจนนะครับ นำเรือออกไปทางไหนก็ติดแต้มจนครับในตำแหน่งนี้นะครับ น่าจะโยนตัวนะครับ มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะ บุกอย่างไรใครใช้เรือมาแบบนี้นะครับเราก็เอาเรือรุกนะครับ ที่ตำแหน่ง คอควาย7รุกจนสวยงามตามท้องเรื่องนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้า EP หน้าสวัสดีโชคดีมีชัยทุกท่านครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ